ชาติภพหน้ามีจริงจาก็ขอมาเกิดเป็นน้าดอกเข็มแล้วก็เป็นน้องของพี่เหมือนเดิมนะ
ก็ทำใจว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ รอเงินแต่โตตลอดไม่รับก็พอตัวแบบมันก็นึกว่าหน้าของเราคันเรียนแล้วทีนี้ก็
หลาย ๆ ผู้ประกอบการหลายคนก็ลงทุนไปเยอะอาจจะไม่ใช่เกี่ยวเรื่อง2ชั้นอย่างเดียวเป็นเรื่องของสภาพรถด้วยเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในแง่ของการปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยสี่แยกมีไฟหรือเปล่ามีอะไรไปบดบังวิสัยทัศน์หรือเปล่าในการขับรถหลายๆอย่างผมว่ามีหลายๆเรื่องที่ต้องดู
อาจารย์ครับอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคนถามเยอะว่า เพราะ คนหรือเพราะรถกันแน่เป็นเพราะรถบัส2ชั้นมันเลยสูญเสียเยอะขนาดนี้จริงหรือเปล่าอาจารย์
เวลามองอุบัติเหตุนะฮะคุณออฟ เราต้องมองทั้งสองช่วง
ครับ
ก็คือมองสาเหตุของการเกิดเหตุ อันเนี้ยสาเหตุหลักเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของคน
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นเรื่องคน
อืม อืม
แต่พอเกิดเหตุแล้วสูญเสียเยอะเนี่ยมีปัจจัยร่วมอย่างเรื่องของถนนหรือเรื่องของรถ
อืม ครับ
แล้วเราพบเสมอเลยว่าถ้าเป็นรถบัสโดยเฉพาะรถโดยสารขนาดใหญ่เนี่ย
อืม
เมื่อเกิดเหตุมักจะมีความสูญเสียที่เยอะนะ
ครับอืม
โดยเฉลี่ยอย่าง3 ปีมาเนี่ยฮะเกิดเหตุเฉลี่ยเดือนละครั้งฮะ
ครับ เดือนละครั้ง
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเฉลี่ยเนี่ย28 ราย
ต่อครั้งเหรอฮะ
ต่อครั้งฮะเพราะ
โอ้
งั้นก็เรียนว่าสาเหตุเนี่ยโอเคยังเป็นเรื่องของคนเป็นหลักก็จริงอ่ะ
ครับ
แต่มันมีปัจจัยร่วมคือทั้งตัวรถ
อืม
แล้วก็มีตัวถนนแต่พอเกิดความรุนแรงเนี่ยอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า
ครับ
ตัวรถเนี่ย ทั้งโครงสร้างรถทั้งรถที่บรรทุกเยอะทั้งรถที่ไม่สามารถให้การช่วยเหลือได้อย่างสะดวก
อืม ครับ
มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความสูญเสียเยอะครับ
ครับครับทำไมถึงเวลาต้องยกเลิกรถทัวร์2ชั้นเอาแบบจริงจังสักทีเพราะอะไรฮะ
อ๋อครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเหมือนที่อาจารย์หมอได้พูดไปแล้วครับว่าความรุนแรงของรถโดยสาร2ชั้นเนี่ยมีมากกว่ารถชั้นเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งข้อมูลของศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนหรือว่าศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าจริงๆรถโดยสาร2ชั้นมีความเสี่ยง มากกว่ารถชั้นเดียวถึง6เท่า
อืม
นะครับแล้ว
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอุบัติเหตุของรถ2ชั้นก็ในแต่ละครั้งก็มีความรุนแรงค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับ
อืม
เราเคยเห็นภาพความเสียหายความรุนแรงแบบนี้มามากกว่ามากแล้วนะครับแล้วก็ในครั้งล่าสุดเนี่ยก็คิดว่าควรจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแล้วก็จริงๆต้องเรียนแบบนี้ครับว่าในปี
ครับ อืม
59 เนี่ย
ครับ
2519 เราเคยเรียกร้องแล้วนะครับ
เออ
เรียกร้องแล้วแต่ว่าทางกรมเนี่ย
แล้ว
ก็อาจจะไม่ได้ยกเลิกนะครับก็คือไปใช้รูปแบบก็คือยกเลิกการจดทะเบียนรถที่สูงเกิน4เมตรไปนะครับแต่ว่ารถที่
ครับ รถที่มันวิ่งอยู่
มี ยังมีอยู่ประมาณ 7,000 คันเนี่ยจนถึงณปัจจุบันเนี่ยยังมีวิ่งอยู่ประมาณ 7,000 คันก็
โอ้
แบ่งเป็น 1,500 คันเนี่ยเป็นรถโดยสารประจำทาง
ครับ
นะครับและอีกประมาณ 5,000 กว่าคันเนี่ยเป็นรถโดยสารไม่ประจำทางซึ่งวิ่งทุกทิศทั่วไทยอยู่ทุกวันนี้ครับ
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าก่อนหน้านี้มีการเรียกร้องแล้วว่าให้ยกเลิกถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าทางขนส่งเนี่ยก็คือไม่จดทะเบียนรถเพิ่มแต่ก็ไม่ได้ยกเลิกรถเก่า
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวผู้ประกอบการก็ลงทุนไปเยอะนะครับการมีรถ2ชั้นคันหนึ่งก็
ครับ
7-8 ล้านบาทถ้าจะให้ปรับมาเป็นรถชั้นเดียวเนี่ย
อืม
ก็ยังมีเรื่องของตัวเงินลงทุนตัวเงินปรับปรุงต่างๆนะครับซึ่งผมคิดว่าจริงๆภาครัฐเนี่ยก็อาจจะต้องสนับสนุนในส่วนนี้นะครับถ้าหากว่าต้องการให้มีความปลอดภัยกับทางผู้บริโภคหรือผู้โดยสารเนี่ยเพราะว่าเกิดเหตุในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็เสียใจนะครับแต่ว่าความเสียใจอย่างเดียวอาจจะไม่พอครับก็ต้องมีความจริงใจแล้วก็มีมาตรการในการลงมาแก้ไขด้วยครับ
อืม ครับ ครับ อืม เหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยคนก็ไปดูนะฮะว่าส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น2สีดำๆเนี่ยคือคนที่เสียชีวิตนะฮะชั้น2เนี่ยไปแทบจะทั้งหมดด้านหน้านะฮะ คนก็เลยถามมาใหญ่เลยฮะที่นั่งบนรถบัสรถทัวร์เนี่ยมีผลไหมฮะอาจารย์
ก็ คืออย่างกรณีเคสนี้มันก็ตรงไปตรงมาฮะเพราะว่าการชนต้นไม้เนี่ยมันอยู่มุมด้านซ้ายอ่ะ
ครับ อ่า
เพราะนั้นมันก็กวาดด้านซ้ายไปทั้งแถบ
ฮะก็คือทางนี้
แล้วเราจะเห็นว่าชั้นล่างก็โดนนะฮะ
ฮะชั้นล่าง
ชั้นล่างสองที่นั่งนั้นก็โดนเพราะฉะนั้น
นี่ อ่า
เบื้องต้นเนี่ย
ครับ
ที่นั่งก็ไม่ได้มีนัยยะโดยตรง
ครับ
แต่มันขึ้นกับว่าแรงปะทะมันเกิดยังไงเช่นถ้าเกิดรถไปคว่ำไปพลิกคว่ำที่เกาะกลาง
อืม ครับ
เราจะพบว่าผู้ที่นั่งด้านขวา
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มที่เสียชีวิตเยอะ
อื
นะครับเพราะงั้นผมคิดว่า
ม
ถ้าจะเอาแบบ safe เลยนะฮะคุณออฟ
ครับ
ที่นั่งที่เรามักพบว่า จะมักจะรอดเสมอ
อ่ะ
จะเป็นที่กลางๆแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือคาด belt
กลาง ครับ ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ต้องเตือนกันเพราะว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านเวลาขึ้นรถทัวร์รถบัสเนี่ยไม่ค่อยคาดกัน
รวมถึงเคสนี้นะฮะอย่างเหตุการณ์เนี้ยทีมที่ไปลงสอบเนี่ยพบว่าเข็มขัด
อ๋อ
เกือบทั้งหมดเลยเนี่ยมันเสียบอยู่
ครับ เสียบกันเองแต่มันไม่ได้เสียบคนด้วย
ใช่เพราะ
อา
นั้น หลายครั้งของความสูญเสียไม่เฉพาะครั้งนี้นะฮะ
ครับ
มักจะเจอเสมอเลยว่าไม่คาดเบลต์
โอเคครับ
เพราะงั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งของบ้านเรา
ครับ
บ้านเราเนี่ยไม่เฉพาะเส้นสายใต้นะ
ครับ
แต่สายใต้จะเยอะหน่อยเพราะว่าเรามีต้นไม้ใหญ่
อืม อืม
ติดริมทางอย่างเคสนี้เราจะเห็นเลยว่าต้นไม้เนี่ย
อันเนี้ย
รัศมีถึง92เซน
ครับ
คุณออฟครับต้นไม้ที่เขาบอกว่าอันตรายเนี่ยจริงๆแค่10เซนเนี่ยก็อันตรายแล้ว
อืม อืม อันนี้92
ก็คือ อัน มากกว่า ตั้ง9เท่า
ครับ
คือลักษณะนี้เป็นพูดง่ายคือรถทั้งรถบัสหรือรถบรรทุกไปชนเนี่ยก็เสียชีวิตหมดอะเพราะ
อืม อืมอืม
งั้นสิ่งที่อาจจะต้องทบทวนคือเรามีอันตรายข้างทางอย่างเงี้ยทั้งประเทศ
ครับ
คำถามใหญ่คือว่าเรื่องนี้กรมทางหลวงอาจจะต้อง
อืม
ลงไปประเมินแล้วก็อาจจะต้องคือเส้นทางแบบนี้หรือจุดอันตรายแบบนี้ต้องติดกัดเร็ว
อืม ครับ อา
ติดอุปกรณ์ป้องกันเลยคือ
อา อาใช่ๆ
ไม่ใช่ เราลองนึกภาพถ้าเกิด คันอื่นเกิดยางระเบิดเงี้ย
ครับ
แล้วเสียหลักเข้าไป
โอ้จะเป็นยังไง
นะฮะก็ เพราะงั้น
อืมอืม
ในหลักความปลอดภัยถนนที่ใช้ความเร็วเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่เรียกว่า clear zone
ครับ
เหมือนมอเตอร์เวย์
อืมอืม
มอเตอร์เวย์มันจะมี clear zone ประมาณ9เมตร
ครับ
อันนี้ไม่มีเลย clear zone คุณหลุดไปเมตรเดียวก็ชนต้นไม้แล้วครับ
ไม่มี อืมครับ